เมื่อพญาช้างปาลิเลกาเห็นพระอานนท์จึงรีบคว้าท่อนไม้และวิ่งปรีเข้ามาจะโจมตีเพราะนึกว่าเป็นศัตรู พระพุทธเจ้าจึงรีบห้ามว่าเจ้าจงหลีกไปเถิดปาลิเลกะอย่าห้ามเลย เพราะนั่นเป็นอุปัฏฐากของเรา พญาช้างจึงทิ้งท่อนไม้นั้นลงและแสดงความเคารพ โดยพยายามจะช่วยรับบาตรและจีวรจากพระอานนท์แต่ท่านไม่ให้ พญาช้างปาลิเลกะจึงคิดในใจว่าถ้าภิกษุรูปนี้เป็นผู้ศึกษาและปฏิบัติตามวินัยดีแล้ว ท่านจะไม่วางเครื่องใช้ส่วนตัวลงบนแผ่นหินที่เป็นที่ประทับนั่งของพระพุทธเจ้าเป็นแน่ พอได้เห็นพระอานนท์วางบาตรและจีวรบนพื้นแล้ว พญาช้างจึงได้รู้ว่าพระอานนท์เคร่งครัดในวินัยจริงเพราะว่าไม่ได้วางเครื่องใช้ส่วนตัวลงบนที่นั่งหรือว่าที่นอนของครูบาอาจารย์ เมื่อพระอานนท์นั่งแล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่าเธอมาคนเดียวหรือ พระอานนท์จึงตอบว่ามากับภิกษุประมาณ500รูป พระศาสดาก็เลยตรัสถามว่าภิกษุเหล่านั้นอยู่ที่ไหน พระอานนท์จึงให้เหตุผลว่าข้าพระองค์ไม่ทราบว่าพระองค์จะทรงยินดีหรือไม่ จึงให้พวกเขาอยู่ข้างนอกก่อนแล้วจึงมาเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าจึงให้เรียกภิกษุ500เหล่านั้นเข้ามา หลังจากที่พระองค์ตรัสต้อนรับภิกษุเหล่านั้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายต่างประหลาดใจที่พระศาสดาเนี่ยเคยเป็นวงกษัตริย์มาก่อน น่าจะมีสรีระละเอียดอ่อน แต่กลับอยู่ลำพังในป่าได้3 เดือนโดยไม่มีผู้ปฏิบัตินับว่าทำได้ยากยิ่ง พระพุทธเจ้าจึงตอบว่าเป็นพญาช้างปาลิเลกะที่ได้ปฏิบัติเราทั้งหมดแล้ว อันที่จริงถ้าใครได้สหายที่ดีพร้อมอย่างนี้ การที่ได้มาอยู่ร่วมกันก็เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่ง แต่ถ้ายังไม่ได้สหายดีเช่นนี้ การเที่ยวไปคนเดียวก็ประเสริฐที่สุดเช่นกัน จากนั้นก็กล่าวสรุปเป็นคาถาในนาควรรคอันเป็นวิถีอินโทรเวิร์ตดังนี้ว่า ถ้าบุคคลพึงได้สหายผู้ฉลาดมีความประพฤติที่ดีงาม ที่จะร่วมเดินทางด้วยกันแล้วไซเขาพึงเอาชนะอันตรายทั้งปวง และเที่ยวไปกับสหายนั้นด้วยความเบิกบานใจและมีสติ แต่ถ้าบุคคลไม่ได้สหายผู้ฉลาดมีความประพฤติที่ดีงาม เป็นนักปราชญ์ที่จะร่วมเดินทางด้วยกันแล้วไซเขาพึงเที่ยวไปแต่ผู้เดียว เหมือนพระราชาที่ทรงละแคว้นที่ทรงชนะได้เด็ดขาดแล้ว หรือเหมือนช้างมาตังคะละโขลงแล้วเที่ยวไปในป่าแต่ลำพัง เพราะการคบกับคนพาลย่อมไม่มีความเป็นสหายที่แท้จริง บุคคลนั้นพึงเที่ยวไปแต่ผู้เดียวไม่ควรทำบาปทั้งหลาย เป็นผู้มีความขนขวายน้อยเหมือนช้างมาตังคะเที่ยวไปในป่าแต่ลำพังฉันนั้น เมื่อแสดงธรรมจบพระภิกษุ500ก็บรรลุอรหันตผลในที่นั้น จากนั้นช้างปาลิเลกะได้ถวายผลไม้ป่ามาให้กับภิกษุทั้งหลาย รุ่งขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าฉันอาหารเสร็จก็จะเสด็จกลับกรุงสาวัตถี พญาช้างก็ได้ขวางไว้เพราะไม่อยากให้พระศาสดาจากไปนะฮะ พระพุทธองค์จึงปรามว่านี่เป็นการไปแล้วไม่กลับของเราฌานวิปัสสนาหรือแม้แต่มรรคผลยังไม่มีผลแก่เธอในอัตภาพนี้ จงหยุดก่อนเถิดปาริเลกะ แต่พญาช้างยังคงเดินตามมา พระองค์จึงเตือนว่าถิ่นของมนุษย์มีแต่อันตราย เธออย่าตามมาเลย มันจึงทำได้แค่หยุดและร้องไห้น้ำตานองหน้า มองดูพระพุทธองค์กับเหล่าภิกษุเดินจากป่าจนลับสายตาไป